พุ่มนี้มันใหญ่กว่า เพราะมัน เอาพุ่มนี้ไหม ให้เหมือนเดิมเปี๊ยะเลยนะ เรายืมมาแป๊บเดียวนะคะทุกคน เราไม่ได้ขโมย ทุกคนมาดูแคคตัส เห็นไหม มันเรียกแคคตัสนะ มีรถด้วย อันนี้มันจะเป็นเหมือนกระบองเพชรนะคะ แต่มันไม่มีหนาม หรือเขาตัดหนามออก เดี๋ยวดิ นี่ก็จะเป็นรังนก วีเขาสีว่ามัน <laughs> ยิบไปทั่ว เนี่ยเราชอบแบบที่มันเป็นเสี้ยวพระจันทร์ แล้วมันก็เอารวมกัน เขาจะอยู่แบบปลูกรวมๆกันไว้ เพราะว่าน้องจะได้ไม่เหงานะคะ พี่ก็เลี้ยงอยู่ต้นหนึ่ง พี่ปลูกต้นแบบนี้ หน้าตามันยังไงไม่รู้ มันไม่มีในนี้อ่ะ อันนี้เป็นบ้าน บอกจับนั่นจับพุ่นจับพี้ กระบองเพชรมีหนาม <laughs> หนามสิปักมือมันนะคะ เนี่ย อันเนี้ยพี่ปลูกอยู่ห้องพี่ทำแบบนี้ ต้นอย่างนี้เลย พันธุ์อย่างนี้ อันนี้ก็สวย สวยค่ะ สวย ค่ะ ไปค่ะ เดินค่ะ เดิน ฟิว